อย่างเมืองไทยถ้า 11 องศา 8-9 องศาอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะหนาว แต่ที่เนี้ยถ้ามีแดดออกจัดๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะไม่หนาว จะรู้สึกว่าอุ่นกับอุณหภูมิประมาณขนาดนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเรานะคะ ในช่องมาดามฝรั่งสวีเดน วันนี้วันเสาร์ที่ 19 มีนา 2022 นะคะ วันนี้เราก็ทำงานวันเสาร์ แดดดีมากๆเลยวันนี้เห็นว่ามีแดดส่อง อุณหภูมิก็ ค่อนข้างที่จะอุ่นอ่ะ เห็นบอกว่าน่าจะ สูงถึง 11 องศา ก็ ถ้าถามว่าถ้ามองว่าถ้าเป็นบ้านอย่างบ้านเราอย่างเมืองไทยถ้า 11 องศา 8-9 องศาอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะหนาว แต่ที่เนี้ยถ้ามีแดดออกจัดๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะไม่หนาว จะรู้สึกว่าอุ่นกับอุณหภูมิประมาณขนาดนี้นะคะ ก็เลย ในระหว่างที่รอ buddy ค่ะ เคสต่อไปเนี่ยก็คือจะต้องเป็น2คนช่วยกันนะคะ คือคุณยาย ค่อนข้างที่จะอ่อนแรงเป็นแบบ แกอายุมาก เป็นอัลไซเมอร์ขั้นรุนแรง แล้วก็ กล้ามเนื้ออ่อนแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยจะไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็จะต้อง พนักงานเนี่ยต้องช่วยกันถึง2คนนะคะก็เลยในระหว่างที่รอ buddy ก็เลยมาทำคลิป คุยกับเพื่อนๆค่ะ อย่างที่บอกว่า เมื่อคลิปที่แล้วเนาะว่าจะมาเมาส์เรื่องเพื่อนร่วมงานนะคะ เราอยากจะ ในสายอาชีพเนี้ยในอาชีพ ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยซึ่ง ก็จะดูแล มองดูว่าเพื่อนมายัง <laughs> นะคะก็เลยจอดรถอยู่ก่อน เพราะว่ารถแต่ นะขอนอกเรื่องนิดนึงว่ารถแต่ละคันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะมาแค่คนเดียว อย่างสมมุติว่าเราทำงานคู่กับคนอื่น คนอื่นก็ไม่ได้มากับเรา หรือเราก็ไม่ได้ไปกับคนอื่นนะคะ เพราะว่า มันไม่ ได้เสมอไปทุกเคสที่เราจะต้องช่วยกัน2คน บางทีเราเสร็จจากเคสเนี้ยเราก็ไปที่แบบเขาช่วยเหลือตัวเองได้หมดอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความสะดวกในการทำงานเนี่ยรถ1คันต่อพนักงาน1คนนะคะก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอย่างเรามาก่อนก็มาจอดรอค่ะถ้าเกิดว่าจะต้อง ทำงานคู่กับคนอื่นอะไรประมาณอย่างนี้นะคะนี่คือระบบงาน แล้วก็ ก็จะประมาณนี้บางคนก็ อย่างที่บอกอะค่ะว่าเราเป็นคนไทยคนเดียวในกลุ่ม ที่ทำงานที่นี่นะคะแล้วก็มีคนโปแลนด์อีกคนนึงซึ่งช่วงนี้เขาไปเรียนอยู่นะคะก็เรียนเนี่ยเรียนผู้ช่วยเนี่ยแหละค่ะ ก็เพราะฉะนั้นเขาจะทำงานแค่ 25% ไม่เราทำมา 100% เพราะเราเรียนจบมาแล้ว อย่างที่บอกว่าในสายอาชีพเนี้ย ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะเพราะจะคอยมองดูว่าเผื่อเพื่อนมาแล้วก็จะได้หยุดถ่าย ค่ะ ในสายอาชีพเนี้ย โดยส่วนใหญ่แล้วจะต้องไปเรียนก่อนนะคะ ต้องเรียนก่อนถ้าไม่เรียนเนี่ยทำได้ไหมก็ทำได้แต่มันจะมีข้อแตกต่างตรงที่ว่าในเรื่องของรายได้ในเรื่องของงานในเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะ power ในที่ทำงานอะในเมื่อคุณไม่ใช่พนักงานประจำอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นในการที่คุณจะมีปากมีเสียงเสนอความคิดเห็นอะไรต่างๆแล้วเพื่อนร่วมงานจะฟังหรือว่า หัวหน้าจะฟังเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยากนะคะอย่างในช่วงเริ่มต้นของเราเมื่อปี 17ก็ช่วงประมาณเดือนอย่างเงี้ยค่ะประมาณต้นปีนี่แหละ ที่เราเริ่มเข้าสู่อาชีพนี้ปีนี้ก็เป็นปีที่5แล้วนะที่อยู่ในสายอาชีพนี้มา ในช่วงเริ่มต้นอะเราก็แค่ อยากมีงานทำ โดยที่ เราไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เนี่ยที่สวีเดนเนี่ยในการที่จะทำงาน สักที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่างอยู่เมืองไทยเราทำงานเกี่ยวกับทางด้านการตลาด ทางงานขายแต่มาถึงที่เนี่ยมันได้แค่ ไปเรียนเพิ่มไปฝึกงาน แต่ก็ไม่ได้บรรจุให้ทำงานหรือว่าเขาเข้ารับเราเข้าทำงานในสายอาชีพที่เราเคยทำมาในจากเมืองไทยแต่มันไม่ใช่ทุกคนนะเราพูดถึงตัวเราเพราะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มองดูว่า เราทำความสะอาดช่วยแฟนมาในระยะหนึ่งก็เป็นแค่ พนักงานชั่วคราวซึ่งได้ค่าแรงเป็นรายชั่วโมง นะคะเพราะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องหาอะไรที่มันค่อนข้างที่จะมั่นคงกว่านี้ไหมก็เลย ถูกถีบถูกดัน <laughs> ถูกผลักเข้ามาในสายอาชีพนี้ซึ่งเราไม่ชอบเลยตั้งแต่แรกนะคะก็ได้ไปฝึกงานอยู่ที่ สถานที่หนึ่ง ก็เริ่มต้นด้วยการได้ค่าตอบแทนเนี่ยจาก Arbetsförmedlingen ก็คือกรมแรงงานของอำเภอที่เราอยู่นะคะ ได้ค่าแรงแล้วถ้าเราจำไม่ผิดหักภาษีแล้วเนี่ยอยู่ที่ร้อยนิดๆต่อวัน ซึ่งเราบางวันทำงาน 8 ชั่วโมง บางวันทำงาน 5-6 ชั่วโมงก็แล้วแต่ เขาเรียกอะไรช่วงเวลาแล้วแต่เวร ที่เราได้นะคะ บางวันเราเริ่มบ่าย บางวันเราเริ่มเย็น บางวันเราเริ่มเช้าเลิกเที่ยงเลิกบ่าย หรือว่าเลิกเย็นอย่างเงี้ย ในแต่ละวันอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็เนี่ยก็บอกค่าแรงช่วงนั้นก็คือได้เงินช่วยจากทางกรมแรงงาน เราฝึกอยู่ประมาณ10อาทิตย์ก็2เดือนครึ่งได้แค่เนี้ย <laughs> ได้แค่เนี้ย เนาะถือว่าน้อยมากนะคะวันละ100กว่าโครนเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดประมาณ124 125เนี่ยจะจำไม่ได้อะนะคะ ถ้าคูณเป็นเงินบาทต่อวันก็ถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับปัจจุบันซึ่ง รายชั่วโมงที่เราได้เนี่ย มากกว่าที่เราได้ต่อวันเมื่อตอนที่เราเริ่มต้นใหม่ๆด้วยซ้ำไปนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเพราะอะไรเพราะเราไม่มีทางเลือก ในเมื่อ เราต้องยอมรับกฎกติกาในการเริ่มต้นตรงนั้นถ้าเราอยากได้งานทำที่นี่เนื่องจากภาษาเราตอนนั้นเราอาจจะได้ประมาณ 60% ได้มั้งคะ ก็ยังไม่สามารถสื่อสารหรือว่าฟังเข้าใจได้ในทันทียังเป็นแบบ คุยกันในขั้นพื้นฐานนะคือประโยคจริงๆอ่ะอย่างเช่นว่า กินข้าวแล้วใช่ไหมมาทำงานกี่โมง กลับบ้านกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่มีคำพลิกแพลงไม่มีสลับซับซ้อนซึ่งตอนนั้นน่ะเราได้ประมาณขนาดนั้นในช่วงเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากว่า คนแก่หรือว่าผู้ป่วยที่เราเข้าไปดูแลเนี่ยเขาอยู่ในช่วงอายุที่ค่อนข้างที่จะสูงแล้ว ตั้งแต่ เขาเริ่ม söka ได้หมายถึงว่าเขาเริ่มที่จะใช้บริการ อันเนี้ยได้นะคะจากทาง kommun เนี่ย นั่นหมายถึงว่าคุณต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า65ปีถ้าโดยที่คุณต้องการความช่วยเหลือนะก็หมายถึงว่าเป็นวัยที่เกษียณแล้วคุณถึงจะสามารถที่จะ söka boende หรือว่า hemtjänsten ก็คือการบริการ แบบนี้จากทาง kommun นะคะนั่นหมายถึงว่าต้องอยู่ในวัยเกษียณแล้วคุณถึงจะ söka ได้เว้นแต่ว่า คุณมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณมีสภาพหรือว่า ป่วยจนไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ในขณะที่อายุคุณน้อยกว่า65อันนั้นก็เป็นกรณียกเว้นนะคะเราไม่พูดถึงเขาตรงนั้นเพราะนั้นแล้วเนี่ยเราจะบอกว่า ในเมื่อคนแก่ที่อายุตั้งแต่65ขึ้นไป70 80 90บางคน90กว่าอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เคยเจอคนแก่ที่ถึง100นะที่มาใช้บริการของทางคอมมูนตรงนี้ เพราะนั้นแล้วเนี่ย เขาจะพูดถึงว่าในเรื่องของภาษาเนี่ยเขาก็จะใช้ภาษาสวีดิชเป็นหลัก นะคะ เขาจะ บางคนเนี่ยไม่ได้เลยภาษาอังกฤษก็คือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราเป็นชาวต่างชาติเป็นต่างด้าวเข้ามาเราต้องทำไงเราก็ต้องเรียนรู้ภาษาไปก่อนนะคะด้วยการที่ว่าแต่ว่ามันดีอย่างที่ว่าถ้าเราเริ่มต้นกับหลากหลายผู้คนที่เราได้พูดคุยด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราพัฒนาในเรื่องของภาษาเนี่ยไปได้เร็วนะคะ
นะคะเพื่อนๆอยากจะบอก เพื่อนๆว่าการที่เรา จะมาใช้ชีวิต อยู่ที่ สวีเดนเนี่ย แล้วก็ทำงานไปด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะ ภาษาเนี่ยคือเป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยเฉพาะ น่าจะทุกงานแหละแต่ว่า งานที่เราทำเนี่ยก็คือการได้พูดคุยกับคนในยุคก่อนๆนะคะตั้งแต่บางคนเกิดในปี 2019 20 กว่า 30 กว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ย ไม่ได้เลยไม่ใช่ว่าแทบจะไม่ได้ก็คือเขาไม่ได้เลยนะคะเขาจะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องสื่อสารกับเขาด้วยภาษาสวีดิชเท่านั้นนะคะ มันถึงได้เป็นเรื่องที่สำคัญว่า ถ้าคิดจะมาอยู่ที่นี่ทำอาชีพที่ต้องพบปะ พูดคุยกับ คนที่นี่เราต้องเรียนภาษาแล้วภาษาก็ ต้องได้อะต้องได้ พอสมควรอะนะ 70-80% เป็นอย่างน้อยนะคะถึงจะสื่อสารกับ คนแก่คนยุคเก่าๆได้อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคเพื่อนๆเราก็คือเราจะเบรกละแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปทานข้าวที่ออฟฟิศแล้วก็จะทำงานต่อ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าในคลิปต่อไปนะคะเกี่ยวกับงานของเราเกี่ยวกับ เพื่อนที่ทำงานว่าเป็นยังไงบ้างก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็ฝากติดตามเราด้วยนะคะ เอาไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ